สวัสดีค่ะ ช่องสุหันษาพาเพลินนะคะ แล้วก็เพจสุขกายสบายใจค่ะ วันนี้มากินนี่ ขนมจีนใส่แกงพะแนง แกงพะแนง อะไรอะหมูค่ะ นี่ บูนี่จ้า อันนี้ไม่ได้ทำเองหรอกนะคะ พอดีได้แกงพะแนงมา ก็เลยไปซื้อขนมจีนมาค่ะ ผักก็ เรียวๆเลยค่ะ นี่ผัก นี่ นี่ผัก แล้วก็อยู่ในจานนี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็หยิบกินไปด้วย มาขนมจีนแกงพะแนงนะคะ ไม่รู้ว่า เอ่อ เอฟ ซี ท่านไหนจะเคยทานหรือเปล่า แต่สุชอบค่ะ อืม อืม อืมกินกับผัก ผักคอสค่ะ เป็นแกงพะแนงนะคะ อร่อยมากค่ะ แบบ กะทิก็โอเค อืมรู้สึกกล้องมันแบบ เอียงเอียงนิดนึง หาตั้งกล้องมันไม่ดีค่ะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ เออ เงินเดือนกับเขาจะได้มีเงินไปซื้อขาตั้งกล้องใหม่ อืม อืม ครอส พะแนงหมู อืม ฟินมาก ผักแช่กรอบๆ แค่มาเย็นๆมันก็จะกรอบ อืม โอ้ย อยากจะคว่ำ เขาทำอร่อยมันไม่หวานค่ะ ปกติบางร้านน่ะมันจะออกหวาน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ช่องนะคะ ช่อง YouTube สุหรรษาพาเพลินค่ะ ส่วนแฟนเพจก็เพจสุขกายสบายใจและเพจสุหรรษาพาเพลินค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ